ทนายชายพัฒน์ลั่นแรงแบบไม่มียั้งตอกย้ำคำว่าสวยโรงทานทำเอาสะเทือนไปทั้งวงการ งานนี้ชาวเน็ตแห่ถูกใจและคอมเมนต์รัวๆนาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักทนายชื่อดังอย่างทนายชายพัฒน์หรือที่รู้จักกันในนามทนายเมียหลวง ที่ได้รับหน้าที่ทำคดีของจูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลาสำหรับการฟ้องร้องสาวคนสนิทของนักร้องดังเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทท่ามกลางกระแสพูดถึงว่อนโซเชียลในช่วงที่ผ่านมา เรียกได้ว่าทนายชายพัฒน์ขยับตัวไปทางไหนก็มักจะถูกจับตามองไม่แพ้คนดังในวงการบันเทิงเลยทีเดียว ปาคำพูดเด็ดแซะเมียน้อยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความสุดแซ่บแซะใครบางคนว่า ผมจำเป็นจะต้องพูดดีๆกับเมียน้อยด้วยหรอครับอย่ามาพูดว่าไม่รู้นะครับว่าเขามีเมียคำพูดง่ายๆ ที่ทำลายครอบครัวคนอื่นมีแต่พวกสวยโรงทานนะครับที่ชอบอ้าง กลายเป็นที่มาของคำไวรัลว่าสวยโรงทานที่ถูกใจชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ซึ่งทนายชายพัฒน์เองก็ได้ออกมาโพสต์บอกเล่าถึงที่มาของคำนี้เอาไว้ว่านิยามคำว่าสวยโรงทาน ก็เหมือนกับว่าเป็นหน้าของดีที่เขาแจกไม่ใช่ของดีที่ขายขึ้นห้างผู้หญิงบางคนเขามีศักดิ์ศรี มีความแพงในที่ของเขาแต่บางคนก็ได้แต่พยายาม แต่สุดท้ายก็มีค่าแบบสวยโรงทานคือฟรีไม่มีราคา ตอกย้ำแรงคำว่าสวยโรงทานล่าสุดเจ้าตัวออกมาตอกย้ำคำว่าสวยโรงทานแบบฟาดแรงไม่ยั้งโดยออกมาโพสต์ข้อความว่าสวยโรงทาน คำเดียวสะเทือนทั้งวงการสวยโรงทานเท่ากับฟรีไม่มีราคาท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ อ๋อเพิ่งงงไปโพสต์ก่อนว่าแปลว่าอะไรรู้ชัดแล้วค่ะตอนนี้ เจ็บกว่าคำหยาบก็คำนี้แหละที่ทนายพัฒน์กล่าวไว้สะใจ มันไม่ได้ให้ฟรีอย่างเดียวนะคะมันเสียเงินเลี้ยงผัวเราด้วยดีดี แรงมากขนาดเมียเดียวอย่างเราฟังแล้วยังสะดุดแต่ก็เหมาะสมดีค่ะ เจ็บจี๊ดถึงทรวงไหมละสาวสวยโรงทาน